สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่องคิมบอม family อีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า Gods Will กันนะครับ โอเคไปลุยกันเลย โอเค เกมเริ่มแล้ว Yes sir โอเคแล้วอะไรเนี่ยทำไมห้องเรียนมันถึงสกปรกแบบนี้อาจารย์ เกมดารุมะ อย่าขยับเมื่อเขาหันหน้ามา กดปุ่ม อ๋อ โอเค ไป เริ่มเล่นกันเลย ไป ผมไม่ได้ขยับ ไม่ได้ขยับนะ โอเค ฮึบ อุ้ย เย่ชัยโย โอเค และเกมต่อไป เกมแสวงหาหนึ่งคนจะเป็นมัน คุณมีเวลา 30 วินาทีเพื่อซ่อน อย่าถูกแท็กเกอร์จับได้ โอเคได้ครับ โอ้ my god อู้เสียงโคตรดัง โอเค เราไปซ่อนกันเพื่อน โอเค ตามฉันมาเลย โอเค อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้เพื่อน อยู่ตรงนี้ โอเค เพื่อนอยู่ตรงไหนกันเนาะอยู่ข้างล่างกัน ชึบ ฉันจะอยู่ตรงนี้ วาเดวาเด อยู่ตรงนี้แหละ เนียนสุดเพื่อน ใช่ใช่ใช่ฉันว่าก็เนียนอยู่เหมือนกันนะ โอเค อุ้ย เพื่อนมันอยู่ไหนอะฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ดูหน้าเพื่อนแล้วดิ แมนเฟสแต่เวลามันจะหมดแล้วนะเพื่อน ฉันไม่รู้เหมือนกันนะมันอุ้ยมันอยู่ไหน ตำแหน่งถูกเปิดเผยแล้ว โอ้ มีคนอยู่ข้างล่างตรงนี้ด้วย 19 18 7 6 5 14 3 12 11 10 โอเค ไป ลงไปเล่นกันเพื่อน 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เย่ชนะแล้ว เย่ เย่เพื่อนไปไหน เราด้วย อู้เกมอะไร ประตูประตูประตูเลือกประตูที่ตรงกับทีวี มองหาการเปลี่ยนแปลงดวงตาและจมูก เพื่อพร้อมใช้งานให้กดที่มือจับประตูเพื่อเปิดประตู โอเค แต่สองอันนี้มันเหมือนกันนะ โอเค มองบนจมูกมีสองอัน โอเคตรงข้างล่างมีสองอัน โอเค ฉันยัง มองบนมองบนมองบน มองบนนี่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  ปิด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 เลยปิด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  โอเค ถูกหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ยอย่าต่อยกันเพื่อน อย่าต่อยกัน ไปถูกไหมถูกไหม เฮ้อ เอาถูก แต่ทำไมเรามีเอฟเฟกต์นั้นขึ้นมา อุ้ย เกิดใหม่กันหมดเลย โอเคคราวนี้มอง ตรงนี้ โอเค โอ้ย ตบ ตบ อันนี้อันนี้อันนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนอันนี้ แน่ใจ100% บ๊ายบาย Goodbye Goodbye bro ถูกปะเนี่ย อุ๊ยอย่าผลักกันเพื่อน ถูกปะ ถูกปะ อุ๊ย อุ๊ยถูกเย่โอ๊ยเจ็บ คนตายอยู่ตรงนี้ แล้วก็เกิดใหม่ มองตรงนี้มองตรงนี้มองตรงนี้ โอเค ต้องสังเกตแล้วตอนนี้มึนหัวมากๆโอ๊ย แล้วลูกบอลก็เด้งกระเด้งกระเด้งโอ๊ย อยู่ได้สักทีครับ อุ๊ย อันนี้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  ของแท้ของแท้ของแท้ เอาไปละ ถูกปะเนี่ย อุ้ยถูก ถูกด้วย โอ้โหคนตายเยอะมาก เพื่อนเป็นไรไหม มองตรงนี้อุ้ยอะไรอะ
Flame ignition activated.
อุ้ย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 ไฟอุ้ยเพื่อนระวัง ระวังระวังไฟ ระวังไฟ อุ้ยคนโดนเยอะมาก อุ้ย โอเค ไหนอันไหนอันไหนอันไหน ไหนไม่ใช่อันนี้ อันนี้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  ปิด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  เพื่อนบอกว่าแน่ใจนะ ใช่แน่ใจอยู่แล้วเฮ้อ อุ้ย โอ้เลือดพุ่งเข้ามาตรงนี้เลย ดีนะที่ไม่ใช่เราอะ เก็บเรียบเกม เย่ เย่ เอา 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 ดูซิเกมต่อไปจะเป็นอะไร อุ้ยบานาน่า เก็บเหรียญก่อนเลย ชึบเก็บเหรียญ ในหนังจะเป็นแมวและในเกมจะเป็นอุ้ยลิง สวัสดีครับพี่ลิง ลิงเกมหลีกเลี่ยงการโจมตีของเขาผ่อนคลายลมของเขา ใช้จรวดเพื่อกำจัดโอเคได้ เกม starter ไปพ่นจรวดออกมาพี่ อุ้ย อุ้ยเจ็บ อุ้ยจรวดจรวด อยู่ไหนอะ อุ้ย มาตรงนี้พอดี เอา สวยแล้ว สวยแล้วไงเออ หมุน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 กด เออ อู้อู้อู้เพื่อนระวัง อุ้ยมันคลั่งแล้วเพื่อนมันคลั่ง เก็บเหรียญก่อน เอา อีกคนหนึ่งตายแล้ว ตายยังเพื่อน อุ้ยยังไม่ตายอู้หูมนุษย์กล้วย อุ้ยอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย อุ้ยอะไรเต็มไปหมดเลยอุ้ยจรวดจรวดจรวด กินมัน อุ้ย เกือบตาย เอาทำไมหยิบไม่ได้ เฮ้ยเพื่อนระวัง เออ นั่นแหละอุ้ยกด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  โอ้โห กดเออ เก็บเหรียญก่อนนะเพื่อน อุ้ย มันยังอยู่มันยังเหลืออยู่ เฮ้ย เอ้ย เปิดโหมดการทำลายแบบสูงสุด โอ้ โอ้ my god OMG bro โอ้ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ อย่า ทำไมมันเหือ อู้อู้อู้ตาย คุณจะฟื้นตัวเร็วๆนี้โอเค รอรอรอ โอ้โหโอเคฟื้นชีพ เก็บเหรียญก่อนไม่สน ไอ้เพื่อนฉันจะใช้จรวดนั่นเอง จ้า ไอ้ลิง เหือ โอ้ยไอ้ลิง โอ้ไอ้เจ้าลิง โอ้โห แล้วอยู่ไหนอะ ไอ้จรวดอยู่ไหนอ๋อจรวดอยู่นู่น เอาเฮ้ยอย่าหายไปอย่าเพิ่งหาย เออตาย หมุนหมุนหมุน เออ ตายยัง ขอให้ตายเถอะขอร้อง เหนื่อย โอเค โอ้ เราจะตาย ได้เหรียญเยอะมากตอนนี้ เหลือกี่คนแล้วเพื่อนอ๋อ2 คน เกม เย่ เข้าประตู เย่พวกเรารอดใช่ไหม รอดนะขอร้อง พอแล้ว เสียงเกมอย่างดัง ฟงพิซซ่า order today ข่าวด่วนนะครับข่าว
Breaking news.
ด่วน
Worldwide reports indicate that students are being forced to participate in a mysterious game little
มีนักเรียน โดนลิงฆ่าตายเยอะ มากเลยนะครับ อู้
to no What? This can't be true.
อะไรเนี่ยมันไม่ใช่ความจริงหรอก
Widespread Fake news. They're trying to scare people
มันน่าจะเป็นข่าวปลอมมากกว่านะ
by government.
พี่มันเป็นความจริงนะพี่ พี่ต้องฟังผม โอ้ ดอทบอล มันจะถูกแบ่งออกเป็น2 ทีม โยนดอทบอล โอ้ เพื่อนเราต้องมาแข่งกันโยนดอทบอลเหรอ ยิบ ยืน ไม่โดน ยิบ ต่างคนต่างไม่โดนต่างคนต่างไม่โดน เยี่ยมอย่างนี้ก็สวยดีครับ ไม่โดน อย่างนี้ก็สวยดีครับ ไม่โดน อย่างนี้ก็สวยครับ ไม่โดน เพื่อนปามาหน่อย ไม่โดนเลย อุ้ย โดน ยังมีอีก หยุด หยุดคุณผู้หญิงหยุดหยุดหยุดพอได้แล้ว เอาหัวดารุมะมา ปาจบเกม หยุดคุณผู้หญิง ไม่จบ อุ้ยเกือบ หยิบ อุ้ยเอาตายได้ไงอะ อุ้ย
Welcome, students. We will be playing a game.
อุ้ยเหลือพวกเราสองคนแล้วเพื่อน
But Special type of game. I will need a generous volunteer to partake in this challenge.
อ๋อเหลืออีก หนึ่งคน
Who shall it be?
ดูสิ สอง โดน ไม่แต่อีกคนหนึ่งรอดได้ไง จะเล่นเกมอะไรดูสิ เพื่อนไหนเล่นเกมอะไร ฉันรอดูอยู่ ฉันรอดูอยู่ ท้าทาย ผู้เล่นที่เลือกจะต้องวงบล็อกโอเคอันนี้ไม่สำคัญอะไร ดูเครื่องแต่งกายดีกว่า ป๊อปแคทดีกว่า อู้ โชคดีเพื่อน เอาเกม เป็นไงบ้างเพื่อน ลิฟ ไว้อะไร อุ้ย ต้องสู้แล้วเหรอ หัวทะลุมะ มึงรู้ว่าตัวเองเป็นหัวทะลุมะ หยิบชุดเกราะมา ดูสิ จะต้องสู้กับใคร <coughs> เตรียมตัว สำหรับการสู้ กับใครอะ อ๋อกับเพื่อน โอเคดารุมะนายต้องชนะโอ้โหดารุมะ คุณผู้หญิง คุณยังไม่ตาย ดาบ เข้ากันและกันรอบเพื่อชนะ โอเค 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 วิธีเล่นอยู่ มาดวลกัน มา Get ready Starter เฮ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยมันเล่นเก่ง มันเล่นเก่ง มันเล่น เอ้า อู้ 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 มาสิ มาสิ มาเลย เล่นเก่ง เล่นเก่งใช้ดาบสู้ดาบสู้เหือ คราวนี้แหละ แกไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่ เฮ้ยทำไมคราวนี้ผมสู้ไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย อยู่ดีๆมันก็เก่งขึ้นมา เอาไม่ ไม่ ไม่ จบ อยู่ดีๆก็เก่งขึ้นมา เกม No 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 no
Finish him.
อูมีเสียงร้องไห้ด้วย เอือ ดูซิเขาจะไปไหนต่อ อุ้ย มาโผล่ ที่ไหนน่ะโรงพยาบาลบ้าเหรอ เปิดประตู ชึบ อู้ ผู้ชนะเทนจูนีโอ เย้ เฮ้ย แต่ก็สนุกนะผ่านมาถึง สองคนสุดท้ายได้ แค่นี้ก็พอใจแล้ว ขอบคุณสำหรับการเล่น พระเจ้าจะ God will นั่นเอง เกมสนุกนะ เกมดีมากเลย โอเคครับสำหรับวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กับช่องคิมบอม family ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย